อีกหนึ่งคำถามนะครับ ระหว่างคันสองท่อนกับคันท่อนเดียว อะไรเหนียวกว่ากัน
เอ่อถ้าพูดถึงเอ่อความเหนียวนะครับเอ่อถ้าเอาตามหลักการผลิตเลยนะ คันสองท่อนเนี่ย การผลิตจะไม่เหมือนคันท่อนเดียว เอ่อคันสองท่อนอ่ะผลิตให้แข็งแรงกว่าคันท่อนเดียว บอกก่อนเลย
อ
แต่
ื ม
คันที่มีรอยต่อเยอะโอกาสหักก็สูง
ถูกต้อง
ส่วนใหญ่คันสองท่อนเนี่ยโคนเนี่ยต้องแข็งแรงมาก โคนเนี่ยแข็งแรงมาก แต่ปลายเนี่ยปลายของตัวสองท่อนเดียวเนี่ยไอ้ตัวสองท่อนเนี่ยจะเหมือนกับตัวท่อนเดียว
อืมอืม
ก็คือตัวท่อนเดียวเนี่ยทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยมันจะเหมือนวัตถุดิบตัวสองท่อนของตัวด้านบนอย่างเดียว
อืม
ด้านล่างจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวทำให้ไม่ไม่อ่าเป็นรอยต่อเพื่อไม่ให้มันมันมันหัก
อ
แต่ถามเรื่องความแข็งแรงเอ่อบอกเลยว่า
ืม
มันอยู่ที่คนใช้จริงๆ พูดตรงๆ
มันก็บอกยากกันนะครับนะใช่ไหมอ่ามันก็บอกยาก
มันอยู่ที่คนใช้จริงๆ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือคาร์บอนองศาสำคัญ องศาของคันเบ็ดสำคัญมากๆองศาระยะเอียงระยะอะไรเงี้ยสำคัญมากๆ
อ๋อองศาคือหมายถึงว่าตอนตก อืม
ครับ คาร์บอนมันออกแบบมาเพื่อสำหรับอ่า งานมันเบา มันเป็นมันเป็นวัสดุที่เบาอ่าละอะไรไวต่อการสัมผัส
อืมเซนส์ดี
อ่า ครับ อันนั้นคือที่ออกแบบมาเป็นวัสดุการผลิตในการผลิตคันเบ็ดนะครับ
อืมก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
แต่สองท่อนก็มีข้อดีนะครับ มันหักปุ๊บมันเปลี่ยนมันมีท่อนปลายเปลี่ยน
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยพอหักปุ๊บอะ
สองท่อน
อารมณ์เปลี่ยนท่อนปลายไม่มันเปลี่ยนไม่ได้อารมณ์จะเปลี่ยนอย่างเดียว
อ่ามันมันมันก็ต้องไปซ่อมเอามันก็เป็นรอยต่อเป็นรอยอะไรอีกเนาะ
ครับ ครับ แต่ว่า sensitive เรื่องเรื่องเรื่อง sense ก็อาจจะสู้ท่อนเดียวไม่ได้ แต่เรื่องความแข็งแรงอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่า
อืม อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นแล้วก็ท่อนเดียวหรือสองท่อนก็ไม่มีความหมายแล้วแต่เอาที่สะดวกครับเน้นพกพาก็สองท่อนเน้นสะดวกก็ไปท่อนเดียวเลยจบ
ครับ ใช่ ใช่